สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของทีมสิงโตน้ำเงินคราม เมื่อเชลซียังมีปัญหากองหน้าต้องแก้ไขด่วน สนับสนุนโดยกองทัพอะไหล่ยนต์นำเข้าและจำหน่ายเครื่องยนต์อะไหล่และชิ้นส่วนรถยนต์ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง เก้า สี่ สอง และ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ สี่ สาม สาม ห้า และ ไลน์ ไอ ดี แอท เค ที เอ ห้า หก เข้ามาแล้วอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเรากันหน่อยครับ พรีเมียร์ลีกครับนัดที่ สาม ของฤดูกาลเชลซีเปิดศึกลอนดอนดาร์บี้ครับวันนี้เปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับซึ่งเกมนี้เจ้าบ้านก็ยังไม่มีจอมทัพคนเก่งอย่างโคพาเมอร์ครับเช่นเดียวกับรีวายโควิลที่มีอาการบาดเจ็บ ก็ใช้โรเบิร์ตซานเชสครับเฝ้าเสาเหมือนเดิมครับแบ็คขวาลีเจมก็ยังไม่ฟิตเป็นมาโรกุโตแบ็คซ้ายเป็นมาร์กุกูเรย่าครับคู่เซนเตอร์ที่ไว้ใจได้ที่สุดในเวลานี้ครับเทเวอร์ชาโรบากับโตซินอาดาลาบิโอโยกลางรับสองตัวครับมอยเซสไกเซโดและเอนโซเฟอร์นันเดสปีกซ้ายขยับเปโดเนโตมาเล่นครับปีกขวาเอสเตวาวิลเลียนได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริงอีกครั้งและจอเปโดก็ต้องถอยลงมาเล่นเป็นบทบาทจอมทัพโดยมิเลียมดีแลบเป็นกองหน้าตัวเป้า ในเกมที่สู้กันอย่างสูสีครับทั้งสองทีมพยายามกดดันเพรสซิ่งเร็วทำให้เกมยากทั้งคู่ครับเจ้าบ้านเนี่ยเจอสถานการณ์ที่ลำบากมากขึ้นอีกครับเมื่อผ่านสิบนาทีกว่าๆไปคือช่วงแรกเนี่ยดีกว่านะเกมรุกเนี่ยครับดูมีรูปมีทรงนะแต่เมื่อเลียมดีแลบครับบาดเจ็บก็ต้องหยุดดูอาการในสุดก็เล่นต่อไม่ไหวครับต้องส่งไทริกจอร์ลงมาเล่นเป็นกองหน้าเป้าแทนครับส่งผลให้เกมรุกเนี่ยโอ้โหดูเบาลงได้อย่างชัดเจนเลยและทีมเยือนครับฟูลแลมก็เกือบได้ประตูนำไปก่อนนาทีที่ยี่สิบเอ็ดครับแฟนบอลฝั่งฟูลแลมก็คิดว่าจะได้เฮแล้วครับเมื่อโจชัวคิงครับพลิกบอลหลบโตซินอาตาลาบิโอโยก่อนยิงเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงามแต่ทว่าครับ วี เอ อาร์ ก็แนะผู้ตัดสินโรเบิร์ตโจนครับให้เข้าไปดูจอที่ข้างสนามว่า จะตัดสินอย่างไรครับจนกระทั่งโจนดูจอแล้วก็บอกว่าโอ้โหจังหวะนี้โรดิโก้มูนิสเนี่ยไปเหยียบใส่ชาโรบาซึ่งถือว่าเป็นการฟาวล์ก่อนที่บอลจะไหลมาสู่จังหวะนี้ก็ทำให้เจ้าบ้านรอดตัวไปได้ครับ ซึ่งแน่นอนครับฝั่งฟูลแลมเนี่ยไม่พอใจนะทั้งกุนซือทั้งมาโกซินวาทั้งแฟนบอลที่เดินทางมาเชียร์เพราะต่างก็มองว่าจังหวะนั้นเป็นแค่การเล่นบอลตามปกติครับแต่ว่าเหมือนมูนิสเนี่ยจะก้าว พลาดไปเหยียบเท้าคู่แข่งอันนี้ก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนแล้วกันนะครับผ่านไปสามสิบนาทีก็ยังทำเกมอะไรกันไม่ได้ครับฟูลแลมก็ยังเล่นในเกมที่ตัวเองถนัดครับเกมที่ตัดจังหวะฟาวล์หลายครั้งติดต่อกัน จนกระทั่งครับครึ่งแรกกำลังจะหมดเวลาแล้วครับทดเวลาเจ็บไป สี่สิบห้าบวกแปดบวกเก้ากันเลยทีเดียวนะเชลซีก็มาได้ประตูขึ้นนำครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เอ็นโซ เฟอร์นันเดสครับเปิดเข้ากลางครับแล้วก็เป็นเจาเปโดที่ถอยหลังสองก้าวก่อนมงเสียบตะข่ายพาให้ทีมขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็เป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเขาเหมือนเดิมครับ เปิดฤดูกาลมานี่ยังไม่หยุดร้อนแรงในช่วงพักครึ่งเนี่ยก็มีคนเห็นเอ็นโซ เฟอร์นันเดสแสดงอาการหงุดหงิดในขณะที่เดินออกจากสนามมีการถอดปลอกแขนกัปตันทีมไปให้กับกลุ่มสตาฟครับซึ่งมาเรสกาเนี่ยก็มาบอกทีหลังมาบอกท้ายเกมบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่พอใจในผลงานของตัวเองนะก็เป็นเรื่องของ passion ของเขานะครับครึ่งหลังมาก็ยังเริ่มต้นด้วยความยากลำบากเล่นกันอึดอัดอึดอัดเหมือนเดิมครับจนกระทั่งนาทีที่ สี่สิบเก้า เชลซีก็มาได้เฮอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะเปิดบอลของชาโลบาก็ไปโดนแขนของไรอันเซสซิยงครับผู้ตัดสินก็ใช้เวลาตรวจสอบ วี เอ อาร์ นะยาวนานเลยครับเพื่อจะตรวจสอบว่าจังหวะก่อนหน้านี้จอเปโดนั้นฟาวล์หรือแฮนด์บอลหรือเปล่า และแขนของเซสซิยงที่ยกขึ้นมันผิดธรรมชาติหรือเปล่า สุดท้ายแล้วครับหลังจากตรวจสอบเป็นเวลานานก็ชี้ให้ลูกนี้เป็นลูกโทษที่จุดโทษและเอนโซ เฟอร์นันเดสก็ยิงเข้าไปไม่พลาดครับขยับสกอร์หนีไปเป็นสองประตูต่อศูนย์หลังจากเสียประตูที่สองฝั่งฟูแล่มก็เริ่มเสียความมั่นใจเชลซีมีโอกาสบวกเพิ่มอีกหลายครั้งครับทั้งจากเอสเตวาลที่ลากไปยิงให้แบนเรโน่ต้องเซฟรวมไปถึงเปโดได้หลุดเดี่ยวแต่ก็ยังถูกเซฟไม่ได้เหมือนกัน นะเรียกว่าพอได้ประตู สองศูนย์ เนี่ยครับเชลซีถึงเริ่มครองบอลได้ถึงเริ่มเล่นในจังหวะที่ตัวเองถนัดได้ ก่อนหน้านี้ทั้งเกมก็พูดตรงๆว่าเชลซีไม่ได้ดีกว่าทีมเยือนอย่างฟูแล่ม นะแต่สุดท้ายพอนำ สองศูนย์ ปุ๊บก็คุมเกมคุมจังหวะได้เล่นได้ในเกมของตัวเองรอรับแล้วโต้กลับจังหวะขึ้นก็ไม่ต้องเร่งค่อยๆต่อบอลไปเรื่อยๆครับช่วงท้ายเกมครับเกือบจะเสียประตูถ้าประตูไล่มาถ้าเข้าไปก็มีลุ้นเหมือนกันแต่ว่าเจ้าเปโดครับฮีโร่คนเดิมไปยืนคุมเสาแล้วก็มงเคลียร์ออกไปได้รักษาคลีนชีทและจบไปด้วยสกอร์นี้ครับ จบเกมเนี่ยเชลซีครองบอลมากกว่าฟูแล่ม ห้าสิบห้าต่อ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มันเกิดขึ้นหลังจากที่ทีมนั้นขึ้นนำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์ อ่ามันไม่ได้นำมาแบบนี้ทั้งเกมหลังเกมแน่นอนครับมาโกซินวาเฮดโค้ชของฟูแล่มก็ ให้สัมภาษณ์เลยครับบอกว่าในฐานะคนรักฟุตบอลเนี่ยรู้สึกเศร้ามาก ทีมเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแต่การตัดสินจากทั้ง วี เอ อาร์ จากทั้งผู้ตัดสินครับมีผลมีอิทธิพลมหาศาลต่อเกมเกมนี้ ชี้ว่าตอนทดเวลาเจ็บแปดนาทีแต่โดนยิงนาทีที่เก้าเนี่ย มันก็เป็นคำถามที่ต้องพิจารณาครับว่ามันสมควรหรือเปล่าเรื่องความสม่ำเสมอของการตัดสิน เขาบอกว่า วี อาร์ เนี่ยไม่ได้มีไว้ตัดสินแทนผู้ตัดสินที่อยู่ในสนาม ก็มุมมองของฝั่งฟูแล่มนะครับ ส่วนฝั่งของเจ้าเปโดก็บอกว่าผู้ตัดสินเขาตัดสินแล้วก็ดีกับเรา ผมรู้ดีว่ามือผมชิดลำตัวแล้วก็รอการตัดสินเท่านั้น อ่ะโอเค คนได้ผลประโยชน์ก็มองอีกแบบ คนที่เสียผลประโยชน์ก็มองอีกแบบ แต่อีกเรื่องนึงที่เราเป็นห่วงครับ นั่นก็คือทางออกของเชลซีครับ หลังอาการบาดเจ็บของเลียมดีแลป เพราะว่าเชลซีเนี่ยได้คุยกับบาเยิร์นไว้แล้วตอนที่จะปล่อยตัวนิโคลัสแจ็กสันให้ยืม ตอนนี้บอกว่าไม่ดำเนินการนี้ต่อแล้วครับฝั่งบาเยิร์นมิวนิกแล้วขอให้เขากลับลอนดอน ซึ่งตอนแรกนิโคลัสแจ็กสันนั้นไม่อยากกลับนะครับ แต่ในเมื่อคุณยังเป็นนักเตะของสโมสรก็จำเป็นต้องเคารพกฎ บาเยิร์นตัดสินใจถอนตัวออกจากดีลยืมตัวนิโคลัสแจ็กสันมาที่เรียบร้อย และแจ็กสันก็ยังเป็นผู้เล่นของเชลซีตามเดิม เท่ากับว่าดีลนี้ระหว่างเชลซี นิโคลัสแจ็กสัน และบาเยิร์นมิวนิกก็ล่มลงไปเป็นที่เรียบร้อย นอกจากนั้นก็ยังดึงกองหน้าครับ มาร์คกิลครับเรียกกลับมาจากซันเดอร์แลนด์ จริงๆก็เพิ่งปล่อยยืมตัวไปเหมือนกัน ก็เรียกว่าเอาตัวเลือกกลับมาทั้งสองคนเลยครับ ไม่เลือกคนใดคนหนึ่งนะ เอากลับมาทั้งคู่ มีความจำเป็นครับสถานการณ์แบบนี้ ก็ต้องติดตามว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วก็เปิดตัวอเลฮันโดกานาโชไปอย่างเป็นทางการแล้ว สี่สิบ ล้านปอนด์ มีตัวเลือกในเกมรุกมากมายครับ แต่ว่ากองหน้าตัวเป้าคือสิ่งที่เขาต้องการ มันเลยเป็นเหตุผลที่ต้องดึงแจ็คสันและมาร์คกิลกลับมา ส่วนเจ้าหนูไทลิกจอร์จวันนี้ลงมาแทนเลียมดีแลปแล้วเงียบหายไปเลยครับ โดนเปลี่ยนตัวเข้าไปแทนดีแลปแล้วโดนเปลี่ยนตัวออก อันนี้บอกเลยนะถ้าเป็นดูบอลกันมาเราจะรู้ได้เลยว่านักเตะที่โดนแบบนี้ส่วนใหญ่ไม่รอด นะไม่รอดหมายถึงว่าไม่อยู่ในแผนแล้วอย่างจริงจัง ตัวเลือกในเกมรุกของเชลซียังน่าจับตามองครับ นักเตะทั้งเก่าทั้งใหม่ ต้องเร่งแสดงศักยภาพครับ ยิ่งการแข่งขันเข้มข้นก็จะเป็นพัฒนาการที่ต้องต่อสู้กันอย่างดุเดือด เพื่อนๆเราสาวกสิงห์บลูคิดเห็นอย่างไรครับ ร่วมพูดคุยกันหน่อยครับ หากคุยกันแล้วไม่จุใจ เหมือนเดิมครับ ไปคุยกันต่อในไลฟ์คืนนี้ หนึ่งทุ่มครึ่ง คลิปนี้ประมาณนี้ครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ